ที่ผมเป็นมาร่วมปีคืออาการ หนึ่งถ่ายไม่ออกสองกรดไหลย้อนนี่ทรมานมาก สาม อาการจุกเสียดท้องแน่นท้องอืดท้องจุกคอ กินอะไรทีก็ลำบากก็กลัวไปหมดและลมตีขึ้นทำให้เวียนหัวแล้วก็เหมือนอยากจะอ้วกอาเจียนตลอดเวลา พอผมกินยาตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะครับบางทีผมลืมเลยว่าเฮ้ยผมเป็นกรดไหลย้อนเลยไปชั่วขณะเลยนะผมลืมไปเลยว่าเฮ้ย ว่าเคยจุกแน่นเคยอะไรเงี้ย ผมมาคิดได้อ๋อ ว่าเรากินยาตัวนี้ ยอมรับจริงๆครับผมไม่มีอาการเลอไม่เลอเปรี้ยวแล้วก็ไม่อาหารไม่ดัน เหมือนว่ากินอาหารได้เยอะขึ้นไม่จุกคอไม่อะไรเลยอันนี้คือผมเตรียมไว้ที่กินตอนเย็นนะครับ เพราะว่ายาเขาดีจริงๆยอมรับการันตีครับผม ไม่มีผลข้างเคียงครับเหมือนสมุนไพรเพราะผมก็ลองมาหลายยาแล้วครับก็ แทบไม่ได้ผลแต่มาลองตัวนี้ดู ผมยอมรับจริงๆว่ามันดีครับผมขอบคุณมากนะครับ